กราบประหลัดดีครับแค่สวัสดีครับ ผมวายควันหอมนะเผาหัวกันไปก่อนเลย <laughs> วันนี้นะท่านผู้ชมนะครับ มีคนถามมาว่ากล่องไฟ tz R เอ่อ ถามว่าอะไรกูลืมไปแล้ว อ๋อเขาถามว่ากล่องไฟ tz R อ่าตัวตูดกลมนะครับ ตัวตูดโดนัทนั่นแหละ หรือว่าตัว อาร์ อาร์ นั่นเองนะเขาถามว่ามันมีกี่เส้น อ่ากล่องไฟ tz R หรือว่า tz R R tz ตัวที่สอง หรือตัวสุดท้าย tz M นะครับ จะมีสายทั้งหมด สิบ เส้น จะมี สิบ เส้นนะ จะมี สิบ เส้น ซึ่งไอ้สิบ เส้นเนี่ย มันจะมีความพิเศษเพิ่มมา สอง เส้นเว้ย ในขณะที่ตัว tz R ธรรมดาไม่มีความพิเศษตัวนี้นะครับอ่าผมจะขอเรียกว่า tz R กับ อาร์ อาร์ นะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปงงอะไรกันมากนะครับ ที แซดอาร์
Okay.
คือตัวตูดเป็ด tz R R ก็คือตัวตูดกลมนะครับ ตัวท้ายโดนัท ตัวที่สอง ตัว อาร์ อาร์ นั่นแหละ แล้วก็จะมี tz M นะ มันก็จัดอยู่ในตระกูล tz นะ tz M อะเพียงแค่ว่ามัน มันจะแหวกแนวไปหน่อย อผมจะขอพูดถึงเรื่องของ tz R ก่อนแล้วกันนะ นะครับ แต่เขาถาม tz R R นะ แต่กูเสือกจะไปพูด tz R ก่อน tz R นะครับ ก็จะเป็นรถตัวแรก จะเป็นรถเอ่อของ Yamaha จะเป็นรถรุ่นแรกที่มีวาล์วของ Yamaha นะ ที่เอาออกมากัดกับ เค อาร์ เอส อาร์ ก็ tz R เนี่ย ก็จะมีความพิเศษเว้ย คือ มันเป็นรถที่แรงออกมาจากโรงงานเว้ยนี่หรอไหม มันทำระบบมาให้แรงมาจากโรงงานนะท่านผู้ชมนะครับ ตัว tz R นะก็ขนาดของคาบูเนี่ยจะให้มาที่ สามสิบ มิลนะครับ จะให้มาที่ สามสิบ มิล มีนมหนูเดินเบาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็นมหนูหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งค่อนข้างว่าจะใหญ่แล้วก็เยอะ มีเอ่อเป็นมอเตอร์วาล์วสายน้ำเงิน เป็นมอเตอร์วาล์วสายน้ำเงิน แล้วก็เป็นจังหวะเปิดปิดที่เป็น สาม จังหวะนะครับ มันจะเปิด เปิด ปิด เปิดนะครับ ก็คือตอนรอบเดินเบามันจะเปิด พอมันเดินหนักมันก็ปิด พอมันไปรอบสูงๆมันก็เปิด จะเป็น สาม จังหวะนะครับ ส่วนในเรื่องของกล่องไฟ ในเรื่องของกล่องไฟก็ตามคำล่ำลือนะ ตามคำล่ำลือซึ่งตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่อง ไฟเป็ดหรือว่าไฟกลม อันนี้ไม่ได้ใส่ใจเลยนะ แต่ว่าในที่เขาล่ำลือกันมา มันจะประมาณว่ากล่องไฟเจ็ดเส้น เจ็ดเส้น เอ่อ จริงๆมัน มันนับได้สองแบบนะ กล่องไฟอ่ะ บางคนจะบอกว่าเจ็ด บางคนจะบอกว่าแปด ไอสายที่เจ็ดหรือสายที่แปดอ่ะ มันเป็นสายดินเว้ย มันเป็นสายดินที่พ่วงกันสองเส้น นึกออกไหมท่านผู้ชมนึกออกไหมครับ คือ อ่า สมมติ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาสายดินแป๊บหนึ่งอ่ะ สายดินของ Yamaha เราจะเป็นสีดำนะครับ จะจำง่ายๆ เป็นมาตรฐานสากลโลก ยกเว้นของ Honda นะครับ Honda มันเป็นเหี้ยไม่รู้สาย สายดินเสือกเป็นสีเขียว กูก็งงใจเหมือนกัน กูนั่งต่อตั้งนานในเหี้ยไปต่อกล่องไฟของแดดมั้ง ใส่แดดใส่เทน่านะ กูต่อสีตรงกันแล้ว แม่งสตาร์ทไม่ติด ปวดหัวเลย ขนาดสีตามสีนะนะครับ ต่อไม่ติดนะครับ โอเคเข้าเรื่อง เนี่ย มันจะเป็นสายลบใช่ป่ะ tz R จะมีสายลบตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีสาย จะเรียกว่าสายกำพร้าไหม มันจะมีสายมาเส้นหนึ่งนะคือคือผมอ่ะ รถผมอ่ะมันมีกล่องนะแต่กูจำแล้วกูเอากล่องไปเก็บไว้ไหนนะครับก็เลยหายหรือกูไปใส่รถลูกค้าแล้วก็จำไม่ได้ <laughs> นะครับกล่องไฟเจ็ดเส้นก็จะมี อ่าผมจะเรียกมันว่าอะไรเรียกเจ็ดก็ไม่ใช่แปดก็ไม่เชิงด้วยหรอวะสำหรับเส้นสายไฟของมันนะมันจะสับสนนิดนึงคือมันจะมีเส้นเนี้ยเส้นลบ แล้วมันก็จะมีลบอะพ่วงมาอีกเพื่อนอันนั้นลบมันไปเข้าอะไรวะผมจำไม่ได้นะมันเป็นสีขาวฟ้านะครับขาวฟ้าผมจำไม่ได้มันไปเข้าอะไรวะ แต่นั่นแหละมันคือลบมันคือสายลบสองเส้นพ่วงกันก็เลยนับเป็นเจ็ดหรือแปดเส้นนะครับบางคนก็จะไม่นับสายที่พ่วงออกมาก็จะกลายเป็นเจ็ดเส้นนะ ส่วนเรื่องเรื่องกำลังไฟเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแรงกว่าหรือเปล่าแต่ว่าถ้าในเอ่อตามหลักนะตามหลักอะ ตามหลักการสากลโลกจริงๆอะผมของ tz r มันทำมาให้แรงกว่า tz r r หรือ tz m เว้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงต่างกันมากด้วยหรอป่ะนะเรามาพูดถึงตัวที่สองนะครับก็คือ tz r r tz r r เนี่ยจะมีความพิเศษคือ มันจะมีสายเพิ่มขึ้นมาอีกสองเส้นจะมีสายพิเศษเพิ่มมาอีกสองเส้นบางคนก็อาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าคนที่เล่นใหม่ส่วนมากจะไม่รู้ว่าไอ้สายสองเส้นที่พิเศษขึ้นมาคืออะไร มันจะเป็นสายเอ่อเนี่ยท่านผู้ชมจะเป็นสายพิเศษตัวนี้นะครับ เอ่อจริงๆมันเป็นปลั๊กมันเป็นปลั๊กแต่ปลั๊กมันน่าจะขาดไปความพิเศษของเจ้าปลั๊กตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยเว้ย มันไปปั๊ม autolube ไฟฟ้านะครับมันเป็นปั๊มไฟฟ้าปั๊ม autolube ไฟฟ้าคือตัวประหยัด autolube นั่นแหละแบบว่าประมาณว่า autolube จากปั๊มจ่ายมาร้อยหนึ่งมันก็หักไปห้าสิบแล้วก็ค่อยๆจ่ายจ่ายจ่ายพอมันพังเท่านั้นแหละนั่นแหละความชิบหายก็มาถึงเลยนะฮะ รถก็จะพังไปด้วยนะครับก็ผมไม่แนะนำให้ลูกค้าใส่ไม่แนะนำให้ใครใส่หรือว่าใครชอบเดิมๆอยากใส่ก็ได้แต่ว่าคุณไม่ต้องไปเดินท่อ autolube ก็ได้นะหรือใครอยากจะใส่ตามสะดวกก็ได้นะมันช่วยประหยัด autolube ได้จริงๆนะครับแต่ว่า ประหยัดไปก็เท่านั้นแหละสำหรับผมนะผมไม่คิดจะประหยัดมันหรอกเอาที่ว่าใช้แล้วมันไม่พังอ่ะแล้วรถไม่พังอ่ะมึงจะกินแค่ไหนก็ได้นะฮะ ผมก็ต้องยอมจ่ายยอมเสียตรงนั้นนะเพื่อแลกกับว่ามันที่ที่มันจะไม่พังหรือเปล่าที่มันจะคอยบิดตามมือเราตามที่เราสั่งได้นั่นแหละ อันนี้ก็แค่ปั๊ม autolube นะครับไม่มีอะไรคาบูของ tz r r เนี่ยก็จะคล้ายๆ tz r แหละแต่ว่ามันจะเป็นลูกลอยปกติทั่วไปของ tz r จะเป็นลูกลอยแยกของ tz r r จะเป็นแบบธรรมดาแบบสากลโลกแบบ N Pro N Pro เคเหลี่ยมแดกอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆแบบนั้นมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับนมหนูนะครับนมหนูเดินเบาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เท่ากับ tz r แต่นมหนูหลักนะครับจะลดขนาดมาห้าเบอร์นั่นก็คือมันจะเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับจะเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถามว่ามัน มีผลอะไรไหม ก็ก็น่าจะมีบ้างแหละไง tz r มันเป็นรถที่เกิดมาแรงนะครับท่านผู้ชมมันเป็นรถที่เกิดมาแรงจากโรงงานในค่ายของ Yamaha เราเลยนะ นะมันเกิดมาแรงนะส่วน tz r r เนี่ยมันเป็นตัวพัฒนาเว้ยมันเป็นตัวพัฒนาที่ ทำให้ทุกอย่าง smooth ขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความแรงที่ลดลงมาจากของเดิมสักเท่าไหร่นะ แต่ทีเนี้ยมันจะหันไปในด้านของทางประหยัดเว้ยทางประหยัดทางด้านของมลพิษนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ดูดิ ขนาดมันมีสาย auto lube ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ประหยัด auto lube นึกออกป่ะ แล้วขณะที่นมหนูหลักก็ลดลงไป ห้า เบอร์ แล้วขณะที่มอเตอร์วาล์วก็ทำงานเป็นสอง step ก็คือเปิดกับปิดแค่นั้นเองนะครับ ก็วิศวกรก็อาจจะออกแบบมาให้มัน smooth ขึ้นดีขึ้น ขับขี่ง่ายขึ้น ไม่โวยวายไม่วีดวาดนะครับ แต่ความแรงก็ยังคงเดิม แต่ว่าอาจจะท้ายอาจจะไหลสู้ tz R ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะ tz R มีปอด tz R R ไม่มีปอดนะครับ และขณะที่นมหนูของ tz R น่ะมัน ร้อยเก้าสิบห้า ส่วน อาร์ อาร์ มันแค่ ร้อยเก้าสิบ มันแค่ ร้อยเก้าสิบไง มันอาจจะแบบว่าเอ่อ tz R อาจจะวิ่งได้สัก สองร้อยยี่สิบ ส่วน tz R R อาจจะวิ่งได้สัก สองร้อยสิบ หรือว่า สองร้อยถ้วน ประมาณนะ ประมาณไม่ไม่ต้องมาอะไรเป๊ะปะขนาดนั้นนะ เอาแค่ประมาณนะครับ และความพิเศษของกล่องไฟ tz M ที่แตกต่างจาก tz R กับ tz R R ตรงไหน กล่องไฟ tz M นะครับ จะมีรอบที่ตัดอยู่ประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบ มันจะตัดรอบนะครับ มันจะตัดที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำจากปากลุงเปิ้ลมาไม่ผิดนะครับ เพราะว่าแกเป็นสาย tz M แกจะค้นคว้าเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลย ในขณะที่กล่องไฟ tz R tz R R จะตัดรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ จะเพิ่มมา หนึ่งพัน รอบของ tz M นะ ใครแบบอยากได้รอบลึกๆอ่ะ ก็ไปหา tz M มาใส่นะครับ ใครอยากได้จี๊ดจ๊าดก็หาของ tz R มาใส่ ใครอยากได้แบบ smooth ธรรมดาไม่สวิสวาร์มากมายก็ใส่ของ tz R R ก็ได้นะครับ ในส่วนของ tz M จะได้รอบที่ลึกกว่าของ tz R นะครับ แต่ว่าผมก็เคยใช้นะกล่อง tz M กล่อง tz R เคยใช้ทีเนี้ย เอ่อผมขี่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบเหรอ เอาจริง เอาจริง มีใครเคยขี่ยามาฮ่าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบไหม มีไหม ผมว่าไม่มีนะ ที่มันมี หนึ่งหมื่นสองพัน รอบถึง หนึ่งหมื่นสามพัน หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบอาจจะเป็นของ Honda ซะมากกว่า ผมไม่เคยเห็น tz หรือ วี อาร์ ที่แบบรอบมันจะหวดไป หมื่นสองพัน อ่ะ แล้วสับเกียร์นี่หว่าตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยคุณลากตั้งแต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์ว่างก็ว่ากันไป ลากตั้งแต่ต้นอ่ะ ผมลากสุดเต็มที่มันก็แค่เท่าไหร่เองวะ มันก็แค่หมื่นถ้วนๆเอง เก้าพันถึงหมื่นถ้วนๆนะครับ ไม่รู้ว่าไมค์ผมมีปัญหาหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าส่วนมากยามาฮ่าเขาก็ลากรอบไม่ถึงหมื่นนะ ไม่ถึงหมื่นหนึ่งพันอ่ะนะครับ ส่วนในกล่องพวกเนี้ยมันจะมีกล่องเทียมด้วยนะ มันจะมีกล่องเทียมหรือว่าอีกนายนึงก็จะเรียกว่าเป็นกล่องซิ่ง เป็นกล่องซิ่งที่มาจากโรงงานแต่ไม่ใช่โรงงานของยามาฮ่านะ บางคนอาจจะรู้มันคือกล่องเล็ก ซี ดี ไอ เว้ย มันเป็นกล่อง จะเรียกว่ากล่องแต่งมันก็ไม่เชิงนะ มันจะเป็นทรงๆกล่องเดิมมากกว่า มันเป็นทรงกล่องเดิมแต่ว่ามันพัฒนาไฟ มันพัฒนาไฟให้ขึ้นมาดีขึ้นให้มัน smooth ขึ้นให้มันแรงขึ้น แต่กล่องเล็ก ซี ดี ไอ นะครับจะมีข้อเสียในรอบท้าย ในรอบท้ายจะมีข้อเสีย รอบมันลึกจริง มันไม่ตัดรอบจริง มึงลากไปเลย มึงลากจนเข็มไม้ทะลุได้นะครับ ทีนี้มันจะมีข้อเสียในรอบท้ายเว้ย คือรอบท้ายอ่ะไฟมันก็จะแรงตามไปด้วย พูดง่ายๆว่าไฟมันไม่โหลดไฟมันจะแรงไปด้วยแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องทำตามคือเราต้องเพิ่มน้ำมันให้น้ำมันมันหนาขึ้นเพราะไฟมันแรงขึ้นไฟมันแรงขึ้นนะต้นกลางปลายเล็ก ซี ดี ไอ ไฟแรงขึ้นนะครับบิดติดมือบิดผิดมือด้วยซ้ำนะเห็นเห็นกันเลยใครสนใจติดต่อที่ผมได้กล่องเล็ก ซี ดี ไอ ผมมีจำหน่ายนะขายของเฉย นะกล่องเล็ก ซี ดี ไอ เนี่ยมันก็จะมีทั้งเอ่อ มีทั้ง tz R กับ tz R R ความแตกต่างก็มันไม่แตกต่างเลยนะ ในสำหรับกล่องเล็ก ซี ดี ไอ อ่ะนี่คือกูก็ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะแต่ด้วยประสบการณ์เนี่ยวะด้วยประสบการณ์ที่ผมใช้มา ผมเคยใช้ทั้งทั้งกล่อง tz R และก็ tz R ที่เป็นเล็ก ซี ดี ไอ ความแตกต่างไม่มีเลยแตกต่างแค่ว่ามันมีสาย auto lube กับไม่มีแค่นั้นเอง สาย auto lube ไฟฟ้า มีกับไม่มีมันแค่นั้นเองทำให้ปั๊ม auto lube ไฟฟ้าทำงานกับไม่ทำงาน แค่นั้นนะครับ ในขณะที่กล่องไฟของ tz R ที่เป็นโลโก้ของ Lex ซี ดี ไอ จะมีราคาที่สูงกว่าของ tz R R นะ นะครับก็คงจะด้วยเพราะความงมงายนะ นะครับในทั้งๆที่มันก็มันก็แรงเท่ากันของ Lex ซี ดี ไอ เพราะว่ามันทำมาเหมือนกันแค่ว่ามันมีระบบวงจรสายไฟเพิ่มมาแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย นะครับของ tz R จะเป็นกล่องเจ็ดเส้นเจ็ดหรือแปดเส้นก็แล้วแต่คนจะนับส่วนของ tz R R ก็จะเป็นสิบเส้น tz M ก็จะเป็นสิบเส้นเหมือนกันต่างกันที่ปลอกตรงนี้ถ้าทำมันเป็นสีดำก็ดูดีๆนะมันพ่นสีมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นสีเนี่ยมันพ่นสีมาหรือเปล่าก็ลองเอาน้ำมันลูบๆดูนะครับ แต่คิดดูด้วยตาก็น่าจะรู้นะ นะนั่นแหละอย่างที่บอกไปใครชอบในรอบต้นหรือว่าจี๊ดจ๊าดก็ tz R ใครชอบเนิบๆธรรมดา smooth smooth ก็ tz R R ใครชอบท้ายลึกๆ tz M นะโอเคมีใครจะถามอะไรไหมเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ บ้าเหรอใครจะมานั่งรอให้ตายเถอะกูก็รั่วไปเรื่อยโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้เวลาใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวตอบได้ผมจะมานั่งตอบให้นะครับคลิปนี้เวลาเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน เอ่อ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.